สวัสดีครับ นี่คือ sci indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ หลายคนมักจะนำยาที่ใช้กับคนไปรักษาสัตว์ เพราะว่าคิดว่าสามารถใช้แทนกันได้ ซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่ายาพาราเซตามอลนั้นทำให้แมวตายได้ครับ
เม็ดสุดท้ายพอดี
พี่ก้าวเดี๋ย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 ว
อะไร
อย่าเพิ่งกินนะยาพาราเม็ดเนี้ยขอเหอะจะเอามาให้แมว
เอายาพาราไปให้แมวไม่ได้
พี่ไม่สงสารมันหรอ
ไม่ใช่ไม่สงสารแต่ยาพาราเซตามอลเนี่ยมันทำให้แมวตายได้
ยาพาราเซตามอลเป็นอันตรายต่อแมวจริงหรือ
ยาพาราเซตามอลเป็นอันตรายต่อแมวครับ เพราะร่างกายของแมวไม่มีเอนไซม์กลูโคโรนิลทรานสเฟอเรส ซึ่งจำเป็นต่อการสลายยา หากแมวกินเข้าไป ยาจะไปทำลายเม็ดเลือดแดงของแมว ทำให้ไม่สามารถขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ เกิดภาวะเลือดขาดออกซิเจน เพียงแค่เสี้ยวของยาก็อาจทำให้แมวตายได้ หลังจากกินยาเข้าไปเพียงไม่นาน แมวจะมีอาการน้ำลายไหล อาเจียน ปัสสาวะเป็นสีแดง หน้าและอุ้งเท้าบวมครับ
อุ้ยถ้างั้นนะว่าเอาแมวไปหาหมอก่อนดีกว่าป้าลูกป้าโอ้ป้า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 
เฮ้ยไอ้วะเอาพี่ไปด้วยพี่ไม่สบายไอ้วะ พี่ไปด้วยไม่ไหวไอ้วะ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวท.